จะพาคุณผู้ชมฮะไปหามุมสวยๆในการถ่ายรูป
ค่ะ โอ
แล้วก็อากาศบริสุทธิ์ด้วย
้ ใช
และที่สำคัญสำคัญไปกว่านั้นนะ
่ ยังไงคะ
มีเมนูอาหารหลากหลายเมนูแล้วก็อร่อยต่างหาก
โอ้โห มาครบเลยนะ
ไปเลยครับ ไปที่สถานที่แห่งนี้ครับ ในพื้นที่อำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรีครับ
ค่ะ
นี่แหละครับ เป็นบ้านคาเฟ่นะครับ จุดเช็คอินสุดฮิตฮะบริการทั้งอาหารกาแฟเบเกอรี่รสชาติอร่อย ถูกปากของลูกค้านะครับแล้วก็ชมวิวทิวทัศน์แบบนี้ถือป้ายแบบนี้ด้วยนะครับ
โอ้สวยอ่ะเออ ค่ะ
รวมถึงเป็นจุดเช็คอินรอบคาเฟ่มีทั้งทุ่งปอเทือง ทุ่งดอกทานตะวันเหมาะสำหรับสายเซลฟี่ ถ่ายรูปนะฮะ จะถ่ายกี่ใบก็ว่ากันไปถ่ายเสร็จก็โพสต์ลงในโลกโซเชียลนะครับ
ค่ะ
บรรยากาศในร้านก็น่านั่งครับ มีให้เลือกหลายโซนครับ แล้วก็มีอาหารขออภัยมีอาหารหลากหลายเมนูนะฮะแล้วก็มีสถานที่จัดเลี้ยงสามารถรองรับการประชุมและสัมมนาได้ถึง
ค่ะ
100 คนด้วยกัน
อืม
ส่วนอาหารภายในร้านเนี่ยฮะฟังให้ดีนะฮะ
เออ
มีหลากหลายประเภทหลากหลายเมนูครับ
ค่ะ
ทั้งอีสานส้มตำลาบน้ำตก อาหารประเภทยำนี่โอ้โห
ครบเลย
อันนี้เมื่อกี้น่าจะตำข้าวโพดนะ
เออ
อาหารจานเดียวฮะก๋วยเตี๋ยวรสเด็ดและอื่นๆอีกมากมายนะครับ แถมที่นี่นะฮะเวลาจะเรียกเด็กเสิร์ฟนะ
ยังไง
ก็ไม่เหมือนใครด้วยอ่ะนี
อ๋อนี่เหรอ
่ มีเสียง
ไม่ต้องตะโกนเรียกเออ
กี่ป๊อกกี่ป๊อก
ป๊อกป๊อกป๊อก
ไม่ใช่ป๊อกแปดป๊อกเก้านะอันนี้คือ
อ่า สามป๊อกอะไรอย่างงี้
สามป๊อกเป็นวิธีการเรียกเด็กเสิร์ฟมารับเมนูนะครับมาดูเมนูทางนี่บ้างฮะ
ค่ะ
พวกชอบกินสปาเกตตี้ก็มีคาโบนาร่าก็มีผักขมอบชีสสลัดตางๆ
อ่า คน่นี้
สเต็กหมู ผัดไทยก็มีฮะ มีหลากหลายเมนูฮะ
ค่ะ
ไปกันได้ฮะ เปิดทุกวัน 10 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นไปไม่ถูกไม่เป็นไร 0897871103 อันนี้อะไรเนี่ย
อันนี้นักเก็ตอ่ะเมื่อกี้ทอดมันหรือเปล่าโอ้โหน่ากินเนาะ
ทอดมันนะโหพิซซ่าก็มีนะฮะโอ้โหหลากหลายเมนูผัก
เอ้ยขออยู่ฝั่งอีสานแล้วกัน
พิซซ่าอิตาเลียนก็มีนะ เอาแบบไหนอะชอบแบบไหนฮะ
<laughs> ขอฝั่งส้มตำแล้วกัน
ฝั่งส้มตำนะฮะสะดวกแบบไหนก็ไปอุดหนุนกันได้ก็แล้วกันครับ
ค่ะ